ปรบมือต้อนรับโน้ตนนทบุรี
นนทบุรี นนทบุรี นี่เป็นแดนโสภา ขอบคุณทุกคนครับโนนนทบุรีครับ เรื่องหนึ่งที่ผมน้อยใจมากๆเลยนะครับสำหรับการเป็นนนทบุรีนะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงประจำจังหวัดผม ใครเป็นคนกรุงเทพบ้างฮะ คนกรุงเทพนี่คือแบบกรุงเทพมหานครเยอะๆอมรรัตนาเจอสิงแจกปิ๊กเยอะมาเห็นนินทละเยอะๆโคตรมัน นนทบุรีนนทบุรี ทุกคนครับมีเรื่องจะประกาศนะครับผม เดินเหินได้สะดวกขึ้นมากๆแล้วนะครับ ปรบมือให้หน่อยครับ อัปเดตนะครับราคายาบ้าตอนนี้สามสิบสองบาทนะครับตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีที่ผมอยู่ นะครับผมขอบคุณที่วีดวาดกันนะครับ เอ่อกลับบ้านไปล่าสุดนะครับมีคนใต้กลุ่มหนึ่งถอดเสื้อเล่นกีตาร์กลางถนนแล้วนะฮะ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาฮิอ้าวสบายใจ คือมัน ผมโตมากับสังคมอย่างเงี้ยครับมันผมผมจะเล่าทุกครั้งแบบเอ้ยเดี๋ยวพี่โน้ก็คอนเทนต์ยาเสพติดอีกแล้วแต่ว่า ก็ต้องยอมรับครับว่ามันมันอยู่ในแวดล้อมผมจริงๆผมผมเล่าทุกครั้งผมไม่เคย romanticize ยาเสพติดมันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีผมผมเคยพูดว่ามันคือยาพาหนะชนิดหนึ่งคุณจะใช้มันก็ได้หรือคุณจะขึ้นมันไหมหรือคุณจะไม่ขึ้นมันไหมมันแล้วแต่คุณคุณจริตแบบไหนคุณจะไม่ใช้หรืออะไรเงี้ยผมผมก็ไม่ว่าอะไร ผมจำได้ว่าครั้งแรก คือจริงๆมันมีหลายครั้งกับกับกัญชาผมผมเล่าเรื่องกัญชาเรื่องยาเสพติดบ่อยแต่ว่า สังคมแรกที่ผมได้เจอเนี่ยมันมันพาย้อนกลับไปสมัยตลาดนัดหนึ่งครับชื่อ เจ เจ Green ตอนนั้นมันมันเป็นตลาดที่ยังไม่ได้ยังไม่ฮิตนะสมัยนู้นเลย เพิ่งจัดตั้งเลยครับเขาเอาเอ่อ สีชาศรีราชาล็อกเกอร์มาเล่นนะครับผมก็เออ น่าสนใจตอนนั้นยังไม่ยังไม่บูมนะยุคนู้นเลยก็มาแบบ โอ้ยเฮ้ย enjoy enjoy เราก็ส่งเชื่อไหมครับภาพที่ผมเห็นคือ พี่พี่พี่นักร้องนำที่พี่อะไรนะครับพี่พี่สีพี่วิน พี่วินเขาสูบแล้วก็ส่ง เราก็มีเพิ่มก็สูบแล้วก็ส่งแล้วก็สูบการแชร์ การแชร์การแชร์ควันแม่งขโมงแบบขโมงแล้วทุกคนแม่งดูดจากพี่วินน่ะส่งให้กันผมแบบเฮียเป็นภาพที่สวยมากๆสำหรับผมมันสวยมันเป็นควันที่สวยมันเป็นอะไรที่แบบการแชร์การแชร์โอ้โหมัน feeling มันแบบ high speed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  แล้วไม่มีใคร speed เลยทุกคนช้า เหนื่อย เหนื่อยนั่นเป็นครั้งแรกผมได้เจอสังคมกัญชา เชี่ยตื่นเช้ามาครับ เป็นป่านกกระจอก ของข้างอะแดงอะแดงอะแดงอะ แล้วคนวันนั้นอะร้อยกว่าคนอะต้องมีแบบกูบ้างแหละต้องเป็นอะป่านกกระจอกกูว่า แต่เราก็ได้รู้จักกัญชาวันนั้น สังคมที่ผมอยู่ครับ เราอันนี้คือของกัญชาแต่ว่าอย่างยาบ้าผมก็เล่าบ่อย ผมก็อย่างที่เล่านะครับบ่อยๆแต่ว่าจริงๆมันก็คือหนึ่งใน backdrop of my life มันคือสังคมที่ผมอยู่ ย้อนกลับไปครับผมอยู่ทาวน์เฮาส์เล็กๆในหมู่บ้านเก่าแก่ เราทุกคนต่างอยู่ในสังคมเดียวกันเพราะในยุคนั้น ไม่มี social network ครับเราไม่เป็นเอกเทศเราไม่เป็นปัจเจก เราเสพเหมือนเหมือนกันอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน มึงร้องเพลงนี้ได้ก่อนแม่สองอ่ะไหนออกฮะออกฮะกินอ่ะแล้วก็ต้องตื่นมาอ่ะเราก็ตื่นตื่นมาดูเด็กทุกคนหมู่บ้านมันเงียบมากๆเพราะเด็กทุกคนในวันนั้นนะทุกคนจะดูทุกคนจะดูไอ้ไอ้เจ้าขุนทองปึ๊บแล้วทุกคนก็จะดู เอ่อพี่นัทพี่แนน ทันไหมมีใครทันพี่นัทพี่แนนไหมฮะวอลดิสนีย์อ่ะมีทันใช่ไหมฮะ พี่นัทพี่แนนในยุคนั้นนะมันก็ตื่นมาดูพี่นัทพี่แนน มันคือดิสนีย์คลับ อ่าพี่นัทพี่แนนตอบจดหมายเขียนจดหมายกัน เราก็จะได้ดูการ์ตูนที่เขายัดเยียดให้เราดูอ่ะมันจะเป็นการ์ตูนที่ ที่แบบไม่ไม่รู้แก่นสารคืออะไรแต่มันจะมีตัวละครแบบเฮ้ยโรนัลวันนี้เราจะทำอะไรกันดีโรนัลฮะ เฮ้ยเฮ้ยกูฟี่เฮ้ยวันนี้กูฟี่เฮ้ยกูฟี่มาแล้วเฮ้ยกูฟี่ยังยังยังมีเป็ดเขี้ยตัวเดินออกมา มึงทายดิว่าตอนเด็กๆกูพูดไทยชัดไหม เด็กยุคกูอะ กันหมดอะอะ ไม่พอดิเฮ้ยมึงต้องตัดสลับพอเข้าโฆษณาปุ๊บโอ้โหโอ้โหไก่ย่างน้ำจิ้มมากับมึงต้องตัดเข้าอีกช่องแล้วเพราะอีกช่องก็มีการ์ตูนเหมือนกัน เฮ้ยสวัสดีครับน้องๆหนูๆครับเฮ้ยน้าต่อยเซมเบ้มาแล้วครับเฮ้ยโอ้โอเคโอเค มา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 สวัสดีครับวันนี้น้าต่อยเซมเบ้นะครับมาประกวดร้องเพลงกันนะครับประกวดร้องเพลงน้าต่อยประกวดร้องเพลงกระบวนการไดเรนเจอร์ครับประกวดร้องเพลงไดเรนเจอร์ สาบานในฟ้าผ่านมานะครับเนื้อหาของเพลงไดเรนเจอร์ร้องอย่างนี้นะฮะ บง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 คิรุจิลาบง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 วงเล็บซ้ำสามสิบหกรอบบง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 คิรุจิลาบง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 ฮิรุจิลาบงบงบงอ่ะกูก็อัดเทปประกวดส่งไปปุ๊บได้ดินสอสีมาหนึ่งกล่องสิบสองสี ทุกคนก็ต้องทำแบบนั้น เอากระอับโอ้โหโอ้โหปากกิ่งปากเก่งมันมันมันหวานมันมันเราต้องรีบเปลี่ยนช่องแล้วต้องกลับไปอีกช่องเจ็ดอีช่องเจ็ดมีอะไร สามเสียนสามเสียนเป็นชื่อบริษัทครับเขาจะมี จากจากวงวง เราต้องดูเกาะเพชรสี เกาะเพชรสี ไม่เลยยังไม่มีใครทันเลยเนี่ย มีใครทันเกาะเพชรสีไหมฮะอะไรผมโอเคโอ้ขอบคุณครับ เกาะเพชรสีฮะอ่าเดี๋ยวผมมีแคปเร็วๆให้ฮะ เป็นไอ้ง่อยคนหนึ่งครับนำแสดงโดยเอกชัยศรีวิชัยในยุคนั้นครับสองห้าสาม ห้าหรือสองห้าสามหกประมาณนี้ เอกชัยศรีวิชัยแล้วเป็นคนง่อยครับเป็นคนง่อย เป็นคนง่อยแล้วเอกชัยศรีวิชัยจะไปเจอเกาะเกาะเกาะหนึ่งใส่เกาะนี่ปุ๊บ ปุ๊บใส่วันจันทร์ปุ๊บปุ๊บหายจะไปตัวละครตัวหนึ่งครับหล่อๆตัววันจันทร์ ใส่วันอังคารจะเป็นไอ้หล่อวันอังคาร ใส่วันพุธเป็นไอ้หล่อวันพุธ มันคือเกาะเพชรเจ็ดสีเจ็ดสีเจ็ดวันเป็นคนหล่อเจ็ดคน อันนี้คือที่ที่เราดูกันนะอันนี้ที่ผมดู มันไม่มีปัญหาแล้วนะผมไม่ได้ไปลอกเก้าอี้ซักผ้าแม่แม่ซักผ้าอยู่มีเก้าอี้ซักผ้าแล้วออกเก้าอี้ซักผ้าเล็กๆผมก็เดินไปในง่อย ไปที่เก้าอี้ซักผ้าแม่ จังหวะแม่แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่เดินไปแช่กูคว้าเก้าอี้แม่ ใส่ปุ๊บ หายง่อย เป็นไอ้หล่อคนหนึ่ง ถามว่าแม่กูล้มไหมล้ม กูโดนฟาดไหมกูโดนฟาด คือตอนนั้นมันชื่อสามเสียนนะชื่อบริษัทสามเสียนแล้วจะมีคือช่องเจ็ดเขาทำแบบก่อเพชรเจ็ดสี ดาบเจ็ดสี มันมีเจ็ดแสง มันจะออกเจ็ดเจ็ดเหมือนไทยอินช่องเองอ่ะจะมีมันมีนพเก้า อันนี้ไม่ใช่เก้านี่มัน มันก็จะมีก่อเพชรเจ็ดสี มีดาบเจ็ดสีไม่ได้โอ้โหดาบเจ็ดสีมีเจ็ดแสงไอเลิฟมากทันกันไหมครับ มีใครทันไหมมีคนทันอยู่นะ ยากจังวันนี้มีแต่เด็กนะ เนื้อเรื่องครับพระเอกเนี่ยจะมีกิ่งไม้อยู่กิ่งหนึ่งนะ กิ่งไม้เนี่ยชื่อพี่ม้า พี่ม้าพี่ม้าพี่ม้าเนี่ยเป็นตัวเอกนะฮะ พี่ม้าพี่ม้าจะคอยช่วยพระเอกอยู่เสมอครับ พี่ม้าพี่ม้าพระเอกเนี่ยถ้าโยนพี่ม้าขึ้นฟ้าตะโกนโอมสุจิปุริพี่ม้าจะกลายเป็นเหมือนม้ายูนิคอร์น เป็นม้าที่บินได้ แล้วส่องแสงพลังได้ กูก็เอามั่งคว้ากิ่งไม้ได้กูคุยกิ่งไม้พี่ม้าพี่ม้า แม่กูเพิ่งล้มจากเก้าอี้เสร็จหันไม่เห็นกูคุยกับกิ่งไม้ โดนด่าไม่ให้ทาย กูโยนกิ่งไม้ตะโกนโอมสุติปุริไม่สิ้นคำวลีแม่กูฟาดเพี้ยบ้าวะเนี่ย คุยกับกิ่งไม้บ้าวะเนี่ย ตัวโกงก็จะมีกิ่งไม้กิ่งหนึ่งเหมือนกันครับตะโกนลิสุจิปุโอมก็จะกลายเป็นกิ่งไม้ตัวโกงเป็นม้าสองตัวตีกัน ไม่ต้องห่วงครับผมเป็นเด็กที่ไม่เคยกลัวโครงกระดูกเลยครับในยุคนั้น เพราะตัวเอกตัวหนึ่งชื่อเนื้อผี เนื้อผีก็เนื้อผี เอฟเฟกต์ผมจำได้ตอนโตว่ามันคือเสียงระนาดไถดังครึ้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 งเนื้อผีเนื้อผีเนื้อผีผมไม่เคยกลัวผีเลยครับเพราะอีหน้าผีเฮียในช่วยผมเอาไว้ นึกออกว่าที่เราโตมาอย่างเงี้ยมัน มันเป็น backdrop of my life อะถามว่าทำไมต้องตื่นเช้ามาดูขนาดเนี้ยเพราะไม่มีอะไรให้เราดูฮะ หลังจากนั้นแม่งเป็นมวยแล้วอะแม่งคือ แม่งกำลังแล้วอะแบบกำลังแล้วอะแบบ บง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 ฮิโรจิล่าแล้วมันก็ตัดด้วยแบบอันนี้ผมเกลียดเสียงนี้ที่สุดในโลกเลยผมเกลียดที่สุดเลย ผมยังมีหลักฐานหลายอย่างที่ต้องชี้แจงให้ทราบ กรุณานั่งลงก่อนผมยังไม่นั่ง ทำไมคุณยังไม่นั่งเออมันเย็น เออขอโทษครับอาจจะมีคนไม่ทันนะแต่ว่ามันเป็นเสียงที่ผมเกลียดที่สุดเป็น backdrop ที่ผมโคตรเกลียดเลย เฮ้ยมึงตื่นเช้าแล้วมึงเหี้ยอะไรแบบเอามันไม่มีอะไรดู แล้วทำไมมึงตื่นเช้าไม่ได้วันศุกร์ไงวันศุกร์มึงต้องดูอะไร ชมรมคนหัวลุก แม่งฉายกี่โมงสี่ทุ่ม มึงเป็นเด็กอ่ะมึงต้องตั้งปลุกแม่จะปลุกเฮ้ยมาแล้วนะชมรมคนหัวลุก ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยในรายการมีเสียงเหี้ยเนี่ยที่น่ากลัว และแม่งก็จะมีดารามาเล่าเรื่องผี ฝันดีฝันเด่นต้องมาเพราะฝันดีฝันเด่นทำอยู่ร่วมกตัญญูบินบรรลือฤทธิ์ต้องมาเพราะบินบรรลือฤทธิ์ทำอยู่ร่วมกตัญญูและเล่าเรื่อง ผม ไม่เคยเชื่อเลยครับว่า ผมไปรัก ผู้ชายคนหนึ่งครับเขาเขาหัวขาด ผู้ชายคนนั้นเขาเขาน่าจะไม่อายุมากแล้วเนี่ยแล้วแม่งก็ศพตกลงมาเหี้ย แล้วกูต้องตื่นเช้ามาดู ผมว่าชีวิตกู contrast ไหม ไหนต้องหากิ่งไม้มาคุยอีก นั่นคือชีวิตในวัยเด็กของผม โตขึ้นมาผมข้ามมาเร็วๆเลย วัยรุ่น วัยรุ่นยุคผมเนี่ยถ้าคุณไม่เป็นเด็กแนวเนี่ยคุณแม่งไม่ฮิตเลย คุณมีสองทางเลือกครับในยุคผมเนี่ยคุณจะได้เป็นเด็กแนวหรือเป็น ordinary people บุคคลธรรมดา แน่นอนครับผมเป็นเด็กแนวอยู่แล้ว ผมต้องไปจตุจักรครับสมัยนั้นไม่มีชิปมันเดย์ไม่มีกางเกงขาเดฟนะครับ ไม่มีที่พี่ตูนใส่อะที่พี่ตูนใส่เดฟแบบดี ดี ไม่เคยพี่ตูนใส่ทรงอื่นเลยอะ มีตอนพี่ตูนแต่งงานจะใส่ไอ้แบบเป็นทางการแบบลาดปะแตนอะแต่กูว่าในลาดปะแตนก็เป็นอีชิปมันเดย์นั่นแหละ เพราะว่าพี่ตูนถ้าไม่ใส่เนี่ยพี่ตูนไม่น่าจะร้องเพลงออกหรือทำอะไรได้อะนึกออกไหมแม่งเราก็ต้องไปเอาเข้าขาเอง เราต้องใส่ขาเดฟครับ ไม่เดฟไม่แนวไม่เท่ ใส่ขาเดฟครับใส่เสื้อแบบไซส์ S ครับต้องเป็นเสื้อมือสองสีแป่งๆไซส์ S body fit ขาเดฟ body fit ถ้าไม่ได้เรียนศิลปะที่ศิลปากรต้องถือกระดานหนึ่งอันซื้อเลยครับยี่สิบบาท หนึ่งกระดาน เพื่ออะไรครับเพื่อไปเตะบอลพลาสติกที่ศิลปากร ห้ามวางกระดานครับไม่เท่ครับถือกระดานใส่ขาเดฟใส่ Converse เตะบอล อันนาเหี้ยๆแต่ก็ต้องทำเพราะเป็นเด็กแนวอ่ะเตะกันไปเตะกันไป อยู่นนทบุรีครับต้องนั่งสามศูนย์ครับมากินเหล้าที่ป้อมพระสุเมรุ ตอนนั้นป้อมพระสุเมรุเปิดให้เข้าไปครับ เด็กแนวต้องเข้าป้อมพระสุเมรุครับหิ้วเหล้าแอบไปแดกครับไม่งั้นไม่เท่ครับไม่งั้นไม่แนวครับ ก่อนเข้าป้อมพระสุเมรุอ่ะป้อมพระสุเมรุก็เป็นแบบเหมือน สวนสาธารณะ เขาจะมี ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์อ่าซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ มีซ้อมรำไทย อ่ามีซ้อม juggling อ่ามีซ้อม b-boy เหมือนกันมีซ้อม beatbox โอเคก็โอเคก็เดินเข้าไปปุ๊บ เพื่อนโทรมาเฮ้ยถึงป้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวกูเดินออกไปรับอ่ะกูก็ต้องผ่าน beatbox อ่ะกูก็ต้องผ่าน b-boy อ่ะเชียร์ลีดเดอร์รำไทยอ่ะผ่าน juggling ผ่านอ่ะเดินออกมาปุ๊บเข้าไปปุ๊บอ่ะกูก็ต้องผ่านรำไทย เชียร์ลีดเดอร์ b-boy beatbox juggling ขาดอะไรไหม แล้วเข้าไปกินเหล้า เชื่อไหมตอนเนี้ย ผมเนี่ยสามารถ beatbox ได้ งามแสงเพื่อนมาสองลาบ พอผมรำไทยได้ด้วย แล้วก็ผมก็สามารถงามไป หนึ่งสองหนึ่งสามสองสองหนึ่งกูก็ได้ด้วยแล้วกูก็ทำ juggling ได้ด้วย แล้วกูทำได้ทุกอย่างเพียงแค่เพราะกูเข้าไปกินเหล้า ขอโทษนะครับ ผมอยู่ในสังคมที่มันมันอยู่ใน vicious circle อะครับ มันเป็นกลไกอุบาทนะครับ ขออนุญาตพูดอย่างถ้าเราไล่กันเป็นแบบ step by step อะ มันเราทุกคนรู้กันอยู่ว่าที่มามันคืออะไรอะ ทำไมเราทำอะไรกันไม่ได้ เราผ่านอะไรบางอย่างไม่ได้ ทำไมเราถึง เลือกตั้งแล้วมันไม่ได้หรืออะไรเงี้ย ใดๆก็ตามผม ผมพูดเสมอกับทุกคนที่ผมเจอเวลาได้กอดได้พูดคุยกันว่า ขอบคุณที่พี่ต้ายับยังทำงานได้ ขอบคุณที่ เดวิดบอยยังทำงานได้ กองใต้แป้นทำงานได้ ผมที่พวกคุณที่ผมไม่ได้รู้จักแล้วพวกคุณยังทำงานได้ ตังยัง mix เสียงได้ พี่แก๊ปยังทำคอมมิวนิสต์ได้ ทุกคนยังทำงานได้ภายใต้ระบอบที่มันสกปรกขนาดเนี้ย เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก จนวันเนี้ย ทำไมผมถึงกล้าพูดเรื่องนี้ในตอนสุดท้าย เพราะผมผ่านเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตของผมมาแล้ว ผมผ่านความตายมาแล้ว วันที่เศร้าที่สุดไม่ใช่การที่ผมใกล้ความตายเว้ย แต่เศร้าที่สุดมันคือวันที่พ่อมึงตายอ่ะ ผมเข้าสังคมพ่อตายอ่ะ พ่อใครตายอย่าเพิ่งตายนะครับ หมายถึงว่าผม ผมผ่านจุด คือวันที่ผมผ่าตัดแล้วผมเป็นอย่างเงี้ย เป็นวันเดียวกันที่เมียผมมาบอกเลิกผม เมียเก่าตอนนั้นน่ะ แล้วพ่อผมก็ตายด้วย วันที่พ่อตายผมทำอะไรได้บ้าง ร้องไห้สิครับ รออะไร เฮ้ย พ่อ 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 ผม แบบเป็นคนเซ็นได้เอา ออกซิเจนออก เข็นลงมา ผมต้องเป็นคนเข็นนะ เพราะผม ดันไปรักษาโรงพยาบาลรัฐที่เขาบอกมีหมอคนนี้เก่งมากๆ ซึ่งไม่สำเร็จ ผมต้องเข็นศพพ่อผมลงมาข้างล่าง แม่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์ไอ้เหี้ยเนี่ย มันเป็นตู้ที่ให้ผมอะเข้าไปเลือก มันคือ one stop service ของโรงพยาบาลเว้ย มันคือมูลนิธิอะไรไม่รู้อะ ผม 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 มันใส่ชุดหมีอะ ให้ผมเซ็นว่า ร้องไห้นะ เลือกเลยครับ เลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาโลงแบบไหน พี่เลือกเลยพี่ ผมไม่ไหว ผมหมดแรง พี่เลือกเลยโลงแบบไหนก็ได้พี่ โอเคครับ เอ่อ ภาพกรอบอะครับ กรอบ กรอบ กรอบศพพ่อครับ เอากรอบแบบไหนครับ พี่เลือกเลยพี่ ผมไม่ไหว โอ้โห ทำได้แค่ร้องไห้ ของชำร่วยแล้วครับ พี่เลือกเลยพี่ ผมไม่ไหว ผมไม่ไหว พี่เลือกเลย ดอกไม้ครับ ดอกไม้ พี่เลือกเลย ถึงงานศพพ่อกู ลงศพพ่อกูนะ ผมไปจับลงอ่ะ แม่งเนื้อเดียวกับฟิวเจอร์บอร์ดเลย กรอบรูปพ่อกูอะ กูคุ้นๆมากว่าเห็นที่ร้านทุกอย่างยี่สิบ ของชำร่วยพ่อกูเป็นช้อน บนช้อนมีหงส์ เป็นหงส์สองตัวไขว้เป็นรูปหัวใจ ใต้สติกเกอร์ชื่อพ่อผมฟรีจากวราหะ ชาตามรณะ กูลอกมา เป็นยุ้ยเลิฟบอย พอตายอย่างมีสตินะ ผมถึงได้บอกผมผ่านเรื่องเลวร้ายมาหมดแล้วผมโน้ตนนทบุรีเป็นเป็นคนหนึ่งที่สร้างเสียงหัวเราะได้ประมาณนี้แล้วขอให้ทุกคนกลับไปอยู่ในสังคมของตัวเอง อย่างมีเสียงหัวเราะแล้วถ้าวันที่เจ็บปวด ให้นึกถึง วันนี้ก็ได้ครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมโน้ตนนทบุรีครับ enjoy กันต่อครับขอบคุณมากครับ
โน้ตนนทบุรีครับ